เราต้องมีวินัยไม่ใช่มีแค่ไฟค่ะ เพราะว่ามีแค่ไฟมันก็มอดได้ แต่การมีวินัยมันคือความสม่ำเสมอ เช่น การดูแลสุขภาพ บ่อยครั้งมากที่เห็นคนสมัครคอร์สยิมแล้วไม่ไปยิม แต่ถ้าเรามีวินัยอ่ะก่อนที่เราจะมีไฟ สมมติมินกลับกันนะ เราไม่ต้องไปสมัครคอร์สยิมก็ได้ แต่เราเริ่มจากการที่เราตั้งเป้าก่อนว่าเราจะทำทุกวัน กี่นาทีก็ได้แต่ทำทุกวันทำวันละนิดเดี๋ยวมันติดเองค่ะ เช่น มินจะตื่นมาออกกำลังกายวันละ10นาที ตื่นแล้วต้องทำทันทีห้ามคิด แล้วทุกครั้งที่มินคิดมินจะบอกตัวเองว่าอย่าคิดทำทันทีเราเล่นเลยค่ะ วันแรก 10 นาทีทำได้ค่ะ วันที่ 2 เริ่มขี้เกียจวันที่ 6 เริ่มรู้สึกว่าเออเหนื่อยจังเล่นมา 5 วันติดกันแล้วแต่ก็ยังทำอยู่นะคะ วันที่ 9 อาจจะรู้สึกว่าขี้เกียจอีกก็ไม่เป็นไร skip ไปวันหนึ่งวันที่ 10 กลับมาทำอีก คือมินรู้สึกว่าการที่เรามีความสม่ำเสมอให้ตัวเองก่อนอะเมื่อมันเกิดการเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วอะเดี๋ยวมันจะทำได้เองเรื่อยๆ มันเป็นวินัยของเราแล้วอะสุดท้ายวันหนึ่งอะมันก็จะกลายเป็นความสำเร็จเล็ก ๆ ที่ทบกันเป็นก้อนใหญ่ ๆ วันหนึ่งเราก็จะเห็นเลยผิวใสขึ้นอู้ตื่นมาออกกำลังกายทุกวันกล้ามเนื้อขึ้น คือทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะคะ พอออกกำลังกายก็อยากจะกินน้อยลง พอเราเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆอะเราจะอยากเล่นมากขึ้น ขอแค่เรามีความสม่ำเสมอนำมาก่อน เดี๋ยวไฟมันตามมาเอง คือถ้าไฟมาก่อนอะเราไม่มีความสม่ำเสมอ สมัครคอร์สแพงแค่ไหนก็ล้มเลิก เพราะฉะนั้นมินเลยรู้สึกว่าทำอะไรก็ได้ที่มันง่ายและทำได้จริงและทำเริ่มจากสิ่งเล็กๆตรงนั้น สม่ำเสมอ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองเข้ามาในชีวิตเราเองค่ะ ไม่ต้องไปอิจฉาใคร